ญี่ปุ่นกับอินเดียเกิดอะไรขึ้นอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อย
ごじゅうまん人だったんですよ。
จริงๆ ไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังมีความไม่ชัดเจนหลายด้าน แล้วก็อาจจะกระทบกับหลายฝั่งโดยเฉพาะเรื่องของเชื้อชาติ แต่เราเห็นมีหลายช่องทางเขาเอาเรื่องนี้มาเล่า ซึ่งมันก็อาจจะข้อมูลไม่ครบถ้วน อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้ ก็เลยอยากจะเอาข้อมูลจริงๆเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ต้นเหตุเนี่ยมันมาจากโครงการแลกเปลี่ยน Japan India Human Resource Exchange Action Plan ครับ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนคนจากอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นในระยะเวลา ห้า ปี รวมทั้งหมด ห้าแสน คน แต่ ห้าแสน คนนี้ไม่ใช่คนอินเดียทั้ง ห้าแสน คนนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนทั้งคนญี่ปุ่น และคนอินเดียรวมแล้ว ห้าแสน คนในเวลา ห้า ปี ซึ่งใน ห้าแสน คนนี้ก็จะมีคนอินเดียทั้งหมด ห้าหมื่น คนที่เขาตั้งเป้าว่าจะรับเข้ามาแน่ๆ แต่เป็นกลุ่มทักษะวิชาชีพชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขาดแคลนนะครับ เช่น กลุ่มวิศวกร กลุ่มแรงงานเฉพาะด้าน แล้วก็ในนี้ยังรวมถึงนักศึกษาวิจัย นักศึกษาที่มาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยครับ แปลว่าก็จะมีแรงงานที่อยู่ในระยะยาว แล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ระยะสั้นตามวีซ่าที่ได้รับครับ คนญี่ปุ่นบางส่วนเนี่ยก็เข้าใจผิดครับ คิดว่าแรงงานทั้ง ห้าแสน คนนี้จะเป็นคนอินเดียทั้งหมดที่เดินทางเข้ามา เขาก็เลยเกิดความไม่พอใจแล้วก็เกิดการประท้วงขึ้นมา บางส่วนก็มีการปล่อยข่าวลือว่าอินเดียเนี่ยบอกว่าแค่ใช้เงินแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถได้รับวีซ่าถาวรเข้ามาอยู่ในญี่ปุ่นแล้ว มันคือความผิดพลาดทางด้านการสื่อสารทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่เข้าใจกัน แล้วทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยออกมาประท้วง โดยส่วนตัวเราคิดว่าก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาสื่อสารกันให้เข้าใจก่อนนะครับว่าโครงการเนี้ยรายละเอียดมันเป็นยังไงกันแน่ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ได้ครับ แต่ขอแบบสุภาพไม่ไปเหยียดเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งนะครับ